ถึงอายมีแฟนน้องยังคิดฮอดผ่านมาเหมือนคนตาบอด เสียรอยกอดให้แฟนผู้อื่น ฝากทุกคนติดตามแพรนะคะ ในช่องแพรพาเลาะเร็วๆนี้นะคะคันผู้ใดมักผู้ใดชอบเสียงเพลงกะเดี๋ยวติดตามจากเพจพี่น้ำแข็งหาบาทไปที่ช่องแพรเร็วๆนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณสวัสดีสวัสดีครับ
ตอนนี้ไม่มีหอยเลย
วันนี้เราจะพาคนสวยพาคนสวยมาดมขี้ครับ
บ่อดินแล้ว
ช่องน้ำเสียงห้าบาท
สิพามาดมขี่มาสั่นเพิ่นฝึกมา
จะพามาดมเขียว
คนสวยจากโพนทรายนะครับจะพาไปดมขี้
สวัสดีค่ะ
เอาชื่อชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะครับ
แค่ฝ่ายค่ะ จากพ้นไส้หน้าตาฟาร์มค่ะมันนี่เป็นเกียรติหลาย
ใช่ครับ
แต่มาเขาช่องพ่อแย่น้ำแข็งหาบาท คลิปแรกเพิ่นก็เปิดมาให้ผ้ามาดมขี่ว่าซั่นถ้าอยากเป็นเกษตรกรเราต้องอย่าขี้เดียด
อืมอย่า
ครับครับเข้าไป
ขี้ว่าซั่นว่า
ขี้เดียดขี้บ่ได้
ตามเข้าไปตามมาเดี๋ยวจะพาคนดมขี่ครับ
ขี้เลียขี้เลียบ่บ่ได้
ตอนนี้เอ็ดมินน้อยกำลังจะ
โอ้ย
จะจับเป็ด
หนูสิเฮ็ดคอกนี่แม่พ่อหน่อย
เป็ดกากีแคมเบลนะครับ
เฮ็ดอีกบ่
นี่จ้ะหนูสิอันย้ายคอกเป็ดจากนั้นมาพี่
อ๋อ
รอสร้างเพิ่นเฮ็ดครัวแล้วก่อนนะคะหนุมันโครงการยากยากมากเลยค่ะ
เอา
บ่ยากบ่ยาก
ทายคือว่าถามได้ว่าเขาสิเฮ็ดหยังกัน
เฮ็ดอีหยังกันล่ะเอ็ดมินน้อยทำอะไรเอ็ดมินน้อย
กำลังกำลังจะเอาเป็ดให้พ่อหน่อยค่ะ
เอ้า จะตีตีด่ากันอย่างนี้
ไปตีดากเบิ้งเพจข่อยสิเทศถือกบ่นี่
ตัวแม่ตัวผัวตัวนี้
ตัวนี้เป็นตัวเมีย
เออ
ดูยังไง
ตัวแม่
อ๋อ
คะแม่น้อย
อืม
ถ้า
เขาเขา มันจะมีลักษณะต่างกัน
ถ้าตัวผู้มันจะมีจุดสีดำ
อ๋อตัวผู้มันมีจุดดำ
โอ้มันกินแหน่ได้เลยตัวใหญ่จังเนาะ
จ้า
แม่นค่ะ
กินผักได้แล้ว
พอเลี้ยงอีกสามเดือนเป็นอันนี้เลย
ๆอืม
พ่อเขาจะเอาพ่อเศร้าโตวะปานนั้นอยู่บอกไม่น้อย
มันจะ
แล้วก็ให้สิให้แล้ว
เอาให้หมดเลย
เดี๋ยวแต่สิให้เด้อบ่ต้อง เพราะว่ามันจะหมดไหมตะกร้าสันดี
อันนี้ตัวแม่ตัวผู้
อันนี้ตัวแม่ค่ะนี่
อืมก็จะไปอยู่พนทรายเป็น
อ๋อ
ตัวแม่ก็คือมันจะบ่มีจุด
เป็นเป็ดอยู่พนทราย
น้องไปอยู่นาตานะลูก
สีดำแล้วก็บ่มีบ่มีอวัยวะเพศของมันแหม
อ๋อ
อืม
พอดีเลยเวลาไปถ่ายทำคุณแพร คุณแพรก็จะออก ออกไปอยู่ที่พี่เป็ด
จับเป็ดใช่
อืมเนี่ยเนี่ยก็ตัวเมีย
เอาเอาเอาคุณเพจับหน่อยคนสวยจับเป็ดหน่อยจะได้
มาลูกมาไปอยู่กับพี่ อันนี้เดี๋ยวแม่น้อยจะสอนวิธีดูเพศตรงไหนเนาะ
จับดากให้งานขึ้น
เอาจับแบบ
จับดากให้เงี้ยนสิ
มองดากมองดากเขาไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวผู้ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะ
เออออกไปหันไปนี่พ่อหมู่พ่อพวกก็ได้วิชามาเฮ็ดจังซี่เนาะ
มันจะดำดำแล้วก็มีอวัยวะเพศ
อืมนี่ตัวผู้
ครับ
มันเป็นตัวหวังก็มันคือออกยากแต่ละ
เนี่ย
อืม
แม่น้อยตัวนี้ล่ะ
เดี๋ยวจับด่างมันขึ้นมากก่อน
เออลอกให้
เดี๋ยวเด้อ มันเริ่มใหญ่แล้ว มันเลี้ยงยังไงก็รอดตัวนี้อะ
อืม
นี่ตัวตัวอะไร
เนี่ยนี่ก็ตัวผู้เหมือนกันมันจะมีจุดดำๆ
ตัวผู้ก็มาจากตัวไปนั่นล่ะเพราะมันได้มีหมู่
อื ม
แมน
เพราะมันได้เสื่องกัน
เออ
คือพอเพื่อพอหน่อยสิเอาตัวผู้ไปนํ
เอาตัวผู้นำกันเลย
เอาเอาน้ำ
โอ้ยภาษานุจะบ่เลือก
ไม่ต้องเลือกหรอก
เขาบอก
เอาเอาเอาหมอโลดไม่ต้องเลือก
อ่า
กี่ตัวนะครับ เอากี่ตัวนะวันนี้นี่
มันผสมพันธุ์กันอยู่หั่นล่ะ
เอายี่สิบตัวค่ะ
วันนี้แล้วแต่ความเมตตาของพี่น้อยกับพี่
ยี่สิบตัว
แต่ว่าคันมีเสื้อก็สิมาขอฝากนำได้แข่งกันล่ะรบกวนนี่
ต้นค่ะ แหม
พอพอหน่อยพอหน่อยพอ
เด้อบัด
เฮ้ยมันมีตู้
หน่อยอัน
เราซื้อตู้ก็ได้
เอาจอบเอาจอบมาแลกเป็ดบ่
เอาจอมาแลกเป็ด
ครับยังว่าจอบหาน้ำมาหาอยู่น้ำไอ้ต้นนี่แหละมันสิมาไหมเลยเอาเป็ดเป็นตัวแทนไหมนี่เงินสินไหมนี่
ครับ
มื้อนี้พ่อหน่อยแล้วเอากล้วยแหล่มามาแลกมาแลกเป็ด
เออ
กล้วยแหละ
สังคม แมนสังคมเกษตร สังคมแห่งการแบ่งปันแลกเปลี่ยน
อืม
เออเปลี่ยนกันแบ่งกัน
เปลี่ยนกัน
ถ้าคุณมีหัวใจเกษตรเราคือเพื่อนกันค่ะ ตามตามสโลแกนของช่องนะคะ
บี ห้องเพลงไว้ห้องเพลงไว้จะหน่อยหนึ่ง
ลองไปลองลอง
บ่พอแล้วบ่คุณหน่อย
เพลงไหนเพลง
ลองไปน้ำเนี่
ห้องเพลงลอกเป็ด
ไหนคะ
ยเอาไม่ไม่ต้องคำไม่ต้องคำแหมไม่ต้องคำ
นี่แหละเอาจะเพลงหนึ่ง
เอาเอาเพลงสมัยหนูเป็นสาวเนาะ
อ่าไม่ต้อง
สมัยหนูเป็นสาวหนูก็ประมาณรุ่นคุณแม่สีพรน่าจะได้ ได้หากับอาย เหมือนใจได้ปริญญา
เอาไปหมดเลยนะพ่อ
เอาอัน
น้อง
ยี่สิบสอง
เนี่ยพวก
อยู่ยืนสู
มีฝรั่ง้บ่เนาะ
ชีวา เพราะว่าอายปูทางไว้
เนี่ยนะ
วันนี้นะคะมาร้องเพลงแรกเป็ดที่เอ่อทุ่งกุลาชาแนลนะคะ จับมือประคอง ขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป
อะไรคะ
อายคือปริญญาใจ น้องจึงยิ้มได้วันนี
อืม้
นี่นี่จบแล้ว
ลองสองทอนพอได้เป็ดตาหนึ่งเอามาคุมให้มันหูไปพี่น้อง
โอ้สุดยอดครับเพลงนี้ครับนั่น
อ้าวขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณต้นคุณหน่อย
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ต้นพี่น้อยนะคะขอบคุณ
ที่ให้เป็ดไปเลี้ยงกินไข่
ครับผม
ช่องพี่น้ำแข็งห้าบาทนะ
เออ มายามใดก็ได้ของฝากของต้นไปแต่มาดูๆอยู่เด้อเนาะ
ค่ะ
เออ
ครับผม
เดี๋ยวเขาหาเนื้อเป็ดก่อนค่ะ
ขอบคุณคุณแพรมากนะครับอ่าศิลปินไม้ทองคำ
เดี๋ยวเราจะได้พบกันอีกนะคะไป
ที่มาเยี่ยมฟาร์มทุ่งรายชาแนลนะครับ
อ้าวร้านน้องที่ได้กินไข่วันนี้แหละ
คุณหอด
ฮะ
ตัวนี้เหรอ
มะม่วงหาวมะนาวโห
โอ้แนวหอมมะนาวโห
ผู้ใดอยากเป็นคนงามฮีนา
นี่นะเอาท้ายกินเอาท้ายกินมากันนะท้ายกินฝาก FC กันนะ
เป็นคนเปรี้ยว
เป็นคนเปรี้ยว
ซ้ำนี่เลยบ่ถือว่าเปรี้ยว เพราะว่าเจ้าของเปรี้ยวกว่า
อ
ดี
ื
เอาอีก
ม
ฝากบอกฝากบอกพี่น้อง
แล้ว
ฝากฝากช่องคุณแพรแพรไพบูลย์นะครับ ช่อง
ค่ะ เดี๋ยว
จะเปิดช่องเร็วๆ
เร็วๆนี้นะคะ จะเปิดช่อง
เร็วๆนี้
แพรพาเลาะนะคะแพรนาตาเออเดี๋ยวต้องไปลองคิดก่อนว่า
แพรพาเลาะ อืมอันนี้ฝากฝากทุ่งรายชาแนลแล้วก็
จะเป็นชื่อตอนนี้ขออาศัยช่องพี่ต้นไปก่อนใส่ช่องพี่น้ำแข็งห้าบาทไปก่อนเนาะ
ฝาก ถ้าใครอยู่ช่องน้ำแข็งดังครับดัง เติมเติมเติมน้ำแข็งไปเย็นสบาย
วันนี้มาครอบครูแล้วมาครอบมาครอบครูแล้วรับรองว่าดังแน่นอนนะคะ
อืม นะครับ มาเจอคุณแพรท่องซื้อบ้านบ้านสนัดไปซื้อกันได้ซื้อไหมฝากเสียฝากเสียงเพลงนักร้องอีกอีกสักรอบเลยครับเพลงนะครับเอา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 เพลงเนี่ยฝากก่อนก่อนก่อนสิล่าไหม
เว้าแบบเป็นๆถึงอายมีแฟนน้องยังคิดฮอด ผ่านมาเหมือนคนตาบอด เสียรอยกอดให้แฟนผู้อื่น ฝากทุกคนติดตามแพรนะคะ ในช่องแพรพาเลาะเร็วๆนี้นะคะคันผู้ใดมักผู้ใดชอบเสียงเพลงกะเดี๋ยวติดตามจากเพจพี่น้ำแข็งหาบาทไปที่ช่องแพรเร็วๆนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผมน้ำแข็งห้าบาทขอขอบคุณคุณแพรมากนะครับ ที่มาเป็นศิลปินให้น้ำแข็งห้าบาทขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ